นี่คุณกลัวตั้มกับกระแตรู้เรื่องของเราเหรอ
ไม่ได้กลัว แต่มันไม่ใช่ที่ที่จะบอกอะอีกอย่างนะ กูเห็นตั้มมันตอกระแตอยู่เลยไม่อยากไปแย่งซีน
คุณนี่น่ารักกว่าที่คิดนะ คิดถึงคนอื่นมากกว่าที่เราคิดสิ
มุมน่ารักน่ารักของกูยังมีอีกเยอะเนี่ยความแบดบังตา เออ เดี๋ยวกูจะไปแข่งชกมวยนะ
คุณจะไปแข่งชกมวยทำไมอ่ะ
เอาตังค์ไง คนชนะได้ต้อง30,000นะเว้ย
นี่คุณเดือดร้อนเรื่องเงินเหรอ คุณจะเอาเงินไปทำอะไร
กูจะเอาไปไถ่มอไซค์พ่อกู มันเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้พ่อกูภูมิใจในตัวกูได้
เราเข้าใจคุณนะ แต่ว่าเราไม่อยากให้คุณต้องเจ็บตัวเลยอะ
มึงไม่ต้องเป็นห่วงหรอก มึงก็รู้นี่ว่ากูแรงเยอะแรงอ่ะ กูมี แต่กูขาดไปอย่างหนึ่ง
อะไร
คนให้กำลังใจไงให้
ขอบคุณครับเราเชื่อในตัวคุณนะ คุณทำได้อยู่แล้ว
อืม